ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพมก็จะมารีวิวลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ คือในกล่องนี้มีตั้งหลายรสชาติมากเลย มีทั้งหมด 20 รสนะคะ ค่ะ ดูด้านหลังก็จะมีบอกนะคะ เป็น 20 มีรส กล้วย พริกไทยดำ บลูเบอร์รี่ ขี้มูกแห้ง สายไหมเชอร์รี่ อบเชย ฝุ่นไส้เดือน ขี้หูหญ้า แอปเปิลเขียว แมชเมลโล่ ไข่เน่า ไส้กรอก เลมอน สบู่ ผลไม้รวม แล้วก็อ้วกแตงโมค่ะ
สบู่ ผลไม้รวมแล้วก็อ้วกแตงโมค่ะ
มีทั้งหมด 20 รสนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้แพมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพมขอ
ด้วยนะคะ
ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ